สดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองเหรียญเสมานั่นเองนะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นแบบโชว์หูเหรียญนะคะ ก็ในคลิปจะมีบอกทั้งน้ำหนักแล้วก็ความกว้างความสูงขององค์เอ่อของกรอบทองใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ ก็ detail เป็นยกซุ้มแบบนี้นะคะ ก็ นี่ตามขอบนะคะ แล้วก็มี อ่าสลับด้วยพ่นทรายนะคะ ใบนี้คือสภาพดีใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทองดีด้วยแล้วงานสวยด้วยนะคะ ด้านล่างก็เป็นแกะลายยกซุ้มเช่นกันนะคะ คือสีทองคืออลามมากเวอร์นะคะ ซื้อตามหาเนื้อคู่นะคะ เผื่อท่านไหนมีเหรียญเสมาใส่ได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็แกะลายแบบนี้ ชึบชึบชึบ คือเลี่ยมกันน้ำพับหลังได้สบายๆเลยนะคะ สีเหลืองอร่าม อีกด้านหนึ่งก็แกะลายเดียวกันนะคะ ชึบ จะเป็นทรงเสมาที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ ก็เผื่อท่านไหนชอบเลี่ยมแบบมีสเปซเหลือนะคะ หรือว่ามีเหรียญเสมาที่ใหญ่กว่าเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะใส่ได้สวยเลยนะคะ โชว์ห่วงด้วย แล้วด้านหลังนะคะ เอาไว้เลี่ยมพับหลังนะคะว่าอ่าก็กรอบทองจะมีบานหน้ากับบานหลังนะคะ แยกกันแยกกันจะไม่เป็นบานพับเหมือนตลับทองนะคะ นี่บานหน้าบานหลัง แล้วเวลาเลี่ยมเนี่ยใช้งานก็จะใช้วิธีการเลี่ยมกันน้ำพับหลังนะคะ นี่ ชึบ นี่เลยค่ะ หลายๆท่านสอบถามมานะคะว่าที่ถ้าสมมติร้านเราเนี่ยเวลาซื้อตลับกับร้านเราเนี่ยมีให้มีที่ให้เลี่ยมกันน้ำไหมก็เรียกได้ว่าร้านเราเนี่ยก็มีบริการให้เลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ ก็ครบจบเลยซื้อตลับทองเสร็จปุ๊บก็จะเลี่ยมกันน้ำหรือรองยางเนี่ยก็สามารถทำได้และให้ได้หมดนะคะ ก็ปกติเนี่ยถ้าจะถ้าไม่มีคิวนะคะเลี่ยมกันน้ำก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ชื้อนี่สวยงามมากนะคะ ก็ เดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่า ขนาดนะคะ ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ ของกรอบทองใบนี้นะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ สองจุดห้า เซนนี่เท่ากันนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ สามจุดเจ็ด เซนนั่นเองนะคะ ชึบก็เป็นแบบโชว์ห่วงก็จะสูงๆหน่อยสวยงามนะคะ เผื่อท่านไหนมีห่วงเดิมนะคะ ก็จะเลี่ยมพร้อมห่วงเดิมไปได้เลยนะคะ แล้วก็ความกว้างด้านในนะคะ อยู่ที่ สองจุดแปด เซนนะคะ ชึบ สองจุดแปด เซน นี่ด้านบนอาจจะสูงกว่านิดนึงประมาณ สอง จุด ก็ สองจุดแปด เซนเท่ากัน แล้วก็ความสูงของด้านในนะคะ อยู่ที่ สี่จุด สี่จุดสอง เซนนะคะ ก็ เรียกว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ กรอบทองใบนี้สำหรับจงเหรียญเสมาเผื่อว่ามีรุ่นไหนที่ใส่ได้นะคะ แล้วก็น้ำหนักของกรอบทองใบนี้เนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ด กรัมนะคะ ก็ทองดีงานดี สภาพดีอยู่ด้วยนะคะ เลี่ยมพับหลังได้สบายๆเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยนะคะ ก็ร้านเราอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะเผื่อท่านไหนอยากมาเยี่ยมชมตลับทองมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการมากๆเลย ร้านเปิดทุกวันนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ